นี่ครับบูสเตะอา55แล้วเหมือนจะดักลายของทางฝั่งฟอร์เรส gaming แล้วติดหัวนัดนึงแล้วเป็นน็อกดาวน์ของบอดบาสไปเลยนะสุดท้ายพอดีแล้วบอดบาสเก็บงานได้มาหนึ่งเดี๋ยววิ่งมาเช็คซ้ายมือระแวงขวาเหมือนกันแล้วเห็นล็อกกี้ทีมกดไปชุดหนึ่งแล้วน็อกได้เหมือนกันแล้วบูโซนมาเลียบูโซนเลียหลังมาบอดบาสโคตรสวยสไตล์จีซ้อนมาจากด้านหลังฮะตรงนี้เหลือโลซานโตที่ปั๊มยาขึ้นมาล็อกกี้จิมโดนสไตล์จีซ้ำออกเกมแล้วก๊อตเบลได้คิวจากบูสเตะบอดบาสวิ่งต่อแบบนี้วงเจ็บ ต้องวิ่งกันต่อสไตล์จีฉีกซ้ายมาเป็นโรซานโตน็อกสไตล์จีไม่ได้เหลือบอดบัสกำลังจะปั๊มยาขึ้นมาแล้วลุกมาแบบนี้โรซานโต timing ดีหรือเปล่า ปาเนตมาเบรกไปก่อนแล้วบอดบัสยิงไปชุดหนึ่งครึ่งหลอดแล้วเป็นบอดบัสตรงนี้ส่งเพอร์พมู esport จบอันดับที่14ไปเลยแล้วช่วยสไตล์จีได้ด้วยแหละฮะ คิวรวมเข้าไปแล้ววาโดนิก้าไปน็อกทางฝั่งของสปาร์เกอร์เป็นเนตนะปาไปเมื่อสักครู่นี้แล้วลูกนี้ไบเนตกำลังตายไบเนตกำลังจะตายลูกนี้โดนหรือเปล่าเรียบร้อยเลยโนด้า2 kill อีกแล้วของเขาส่งซิกเนเจอร์ gaming จบ 11 ไปเหมือนกัน จาก kill feed อีกฝั่งหนึ่งมียิง2คนของ MITS ฮอนโบย่ากับจูลีโอถามไม่ดีโดนน็อกไปแต่ฮอนโบย่าไปเทเอทีไม่ขึ้นไปได้แล้วกำลังจะเก็บออกเกมมาจูลีโอ โอ้โหดีเคดกับโรซิเต็ด JR ตัดมาตรงนี้ MITS เพิ่งได้มา1 kill โดนที่มาแล้วฮอนโบย่าน็อกไป1น็อกไป1แล้วเก็บ kill ก่อนเป็น2 kill รวมของฮอนโบย่าคนเดียวฮอนโบย่าคนเดียวโดนเอียคอร้อนและฮอนโบย่าสะบัดไปหัวดีเคดขาดหัวดีเคดขาดเลือเหลือ30โดนออกมา timing ไม่ดีโรซิเต็ด JR ส่งมิดจบอันดับที่6ไปเลยตอด5 kill รวม แล้วเห็น MG แล้วเคาะไป2นัดซิกแซกน็อกบอชีไปแข่งเข้าฝักเข้าฟอร์มตั้งแต่เกมแรกเลยฮะบุรีรัมย์ หมีเดชมาตกใส่หน้าอุ้ยพอดีหน้าเลยแม็กโซนัสแบบนี้โนด้าล่วงลงไปตัดมาซิกแซกกด red dot ไปกด red dot ไปแต่คนเดซี่คมกว่าเยอะเลยฮะตรงนี้สเปรย์มาอย่างไกลซิกแซกกันล่วงเลย ล่วงแบบนี้เหลือ2คนของชาร์เปอร์ esport แล้วเป็นทางฝั่งของวันหลักครับเก็บคนเดซี่จบเกมอันดับ3แล้วคนเดียวของ MG 2คนของชาร์เปอร์วันหลักคนเดียวยิงชุดหนึ่งมาเจ็บเหมือนกันแล้วเป็นทางฝั่งของตีน้อย PPT headshot ออกไป เปิดแชมป์ในเกมอยู่ด้วยแหละฮะโคเนซี่แล้วตั้งเป้ารอกดไปแบบนี้ไม่โดนสักนัดเลยแล้วสวนมาล่วงเองเลยฮะโคเนซี่โอ้
จูบูจูบู
แต่ตรงนี้ AG จอด AG จอด MG ยิง MG ยิง AG ยังไม่ล่วงแต่ MG จะล่วงก่อนแล้วเป็น MG ล่วงก่อนเป็น DMG นะตรงนี้แหมมีแต่ G แล้วธนวัฒน์ GH ซ้ำไปซ้ำซูรุบีออกเกม โอ้โหแล้วนี่บอสชิลากเป้ามาต่อธนวัฒน์ TH มีเนตมาเลยไปด้านหลังบอสชิยังจูอยู่เนินตรงนี้ด้านหน้าก็ยังมียิงแต่ขึ้นมายัดแล้ว DMG อีกแล้วไปน็อกบอสชิแล้วซ้ำออกเกมไปเป็น2น็อกดาวน์ของ DMG แล้วเป็น
วงครับเฟสที่3กำลังจะมาแล้วเป็นไบเนตครับไป headshot สมุทรสเต๊ครับซิกเนเจอร์กับไกเซอร์แล้วเรเดียนครับขอไป2เมตรทูเคซี่หัวแดนไปแล้วจะล่วงอีกคนหรือเปล่าครับตรงนี้ฮะ
โอ้ย
อามูรี่ gaming และธนวัฒน์สวนมาแล้ววัดลูกหมดก่อนครับเรเดียต้องหันกลับมาก่อนแล้วสปาร์เกอร์วิ่งมาเลยยังไงครับสปาร์เกอร์แล้วสปาร์เกอร์ตัดน็อกไปอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งแล้วเป็น
เอา
double kill ของสปาร์เกอร์ครับส่งเพอร์มุดจบที่12ไปครับเป็น3 kill ของซิกเนเจอร์ครับ
นี่มองไม่เห็นอะไรเลยแหละฮะบอดบาส
ใช่ครับแล้วลุกมาแล้วด้วย
แล้วสโมกหมดแล้วพีไฟเข้าไปเป็น2 kill ของบอดบาสไปเลยส่งยิงผมทีจบอันดับที่7นะฮะคุณผู้ชม
ครับเหลือ3คนครับฝั่งบุรีรัมย์เหลือ4ครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าซิกเนเจอร์และเอ็ดดี้เห็นสเปรย์ลากไปแล้วโดนสวนมาจะยังไงครับกับสปาร์เกอร์ฮะ เอ็ดดี้เปลี่ยนเป็นปืนเคาะก่อนครับ เอ็ดดี้เห็นต่อแล้วเอ็ดดี้โดนเซฟนิกเทรดขึ้นมาได้ครับเอาแล้วครับฝั่งบุรีรัมย์ก็น็อกหนึ่งเหมือนกันโนวาดาไดมาด้านหน้าเป็นแซฟนิกก๊อตแมวท่าเป้ารออยู่ฮะ
ใช่ครับ
แซฟนิกจะโดนก๊อตแมวแล้ววงมันบีบมาด้วยโนวาดาก็ขยับแล้วขวามีครับโนวาดาตัดสินใจดึงเพื่อนก่อนแหละครับ
ใช่ครับตรงนี้เลือดเหลือคนละครึ่งหลอดแล้วบุรีรัมย์โดนน็อกไป1ไปทางฝั่งของก๊อตแมวที่ร่วงลงไปอีกโอ้โหบุรีรัมย์กำลังจะแย่แล้วนะฮะแล้วแซฟนิกซ้ำก๊อตแมวออกเกมไป
เอาละครับ 3-3 ฮะ
3-2 3-3 อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ 3-3 ฮะ
ใช่ครับ
ซิกเนเจอร์กดไปแล้ว16 kill แล้วสปาร์เกอร์ได้มาเห็นโนวาด้าหรือเปล่าแล้วสปาร์เกอร์โดนโนวาด้าสวนมาน็อกไป
โอ้ ใช่ครับแล้วจุดเปลี่ยนอยู่ที่บอสเซอร์วิ่งมาชิดล็อกไปได้1เหลือเอ็ดดี้กับโนด้า2คนเหลือ2เหมือนกันแล้วโนด้าหันไปยิงเซฟนิกเหลือคนเดียวเป็นบอสเซอร์กำลังจะปั๊มยาแล้วเป็นโนด้าตรงนี้ ออกมารอรั
โยชิออกมารับเลยฮะ
บเลยครับพี่กอล์ฟแล้วยิงตัวแรกก่อนไปยิงตัวแรกก่อนล่วงไป1แล้วมาอีก1แล้วตัวซ้ายยิงพีโอดิเฮดช็อตโยที่วิวลงไปยังไงแล้วคือแต่ JR ไปน็อกโค้ดคีย์บอร์ดได้เหมือนกันเหลือตรงนี้ไม่ไหวสกายโต้เคมายน็อกดีเคไปอีก เคมายน็อกดีเคไปไม่ไหวตรงนี้เป็นพีโอนิก2 kill ส่ง MSC เทียทอนจบอันดับที่16ไปเลยแหละฮะโอ้โห
ก๊อตแมว
ใช่ครับเพื่อนยิงซาก
ทิวลี่ขึ้นมาแล้วก๊อตเนี่ยครับโดนทิวลี่แต่น็อกไป
แล้วนี่ขึ้นมาซ้ำเลย แล้วโนอาด้าซากเหมือนกันแต่โคนาซี่อยู่ขวามือค้ำไว้อยู่แล้วโดดเช็คมาก่อน แล้วเหมือนจะได้ยินโคนาซี่แล้วล่ะฮะแล้วทิวลี่ระเบิดไปน็อกทางฝั่งโนได้อีกแล้วโคสิตเนี่ยยิงก๊อตแมวออกเกมไปครับพี่ก๊อฟแล้วเอ็ดดี้ไปน็อกสลิททีแล้วเก็บออกเกมได้เหมือนกัน
เอาละครับฝั่งบุรีรัมย์ครับเหลือโคนาซี่เอ็ดดี้แล้วโคนาซี่โดนจูบูครับตัดน็อกไปเหลือเอ็ดดี้คนเดียวครับฝั่งบุรีรัมย์โอ้โหเสียหายครับ SMK ครับ3 kill ครับจากฝั่งบุรีรัมย์หมดเลยฮะเหลือเอ็ดดี้คนเดียว แบบนี้ไม่ดีแล้วเอ็กโคซิตเห็นเอ็ดดี้แล้วสเปรย์ลากไปแล้วเป็นเอ็กโคซิตครับส่งบุรีรัมย์จบ15ครับฟอร์เรส
โอ้
gaming ครับเหลือเรเดียนคนเดียวแล้วขับมานี่รถสะบัดเลยครับยางขวา แล้วเป็นปู่ชิวครับมินิเม็ดเดียวเข้าหัวครับส่งฟอร์เรส
อุ้ย
gaming จบที่4ไปครับ
โอ้โหหน้าหงายเลยเมื่อกี้
หัวแดนนะบอกเลยหัวแดนนะครับวง MITH ครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าเมดิไทยแลนด์แล้วชาร์เปอร์กับ อามูรี่ gaming ก็ตีน้อยตัดน็อกไป 2แล้วคิมซีวะโอ้โห
อุ้ย น็อกไป 3 น็อกไป 4หมดเลยฮะตรงนี้ชาร์เปอร์ esport อามูรี่ gaming จบอันดับที่13ไปเลยโอ้ไปตีน้อยกับทีมสีวะนะ
อามูรี่ gaming ใช่ AG 4 คนครับ ชาร์เปอร์แค่2 6 ครับ
อุ้ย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 ตรงนี้บริเวณปากท่อ บริเวณปากท่อแล้วนายมอสซี่นะน็อกไปได้หนึ่งเป็นจัสวีกินนะแหมเอียงคอรออยู่นานแล้วแต่คิวทับกินแต่คิวทับกินแล้วพีโอดิไปยิงหัวแซฟนิกโอ้ยิงข้างหน้าเสร็จสะบัดไปยิงข้างหลังต่อตรงนี้ ยิงผมทีเกมนี้มาจัดๆแล้วโดนเคาะมาเป็นชิคเก้นอโลนะสเปรย์ล่วงไปเป็น headshot headshot แล้วพีโอนิกหย่อนแฟดไปด้านหน้า ปาไปหนึ่งลูกแบบนี้เพื่อนจะรู้หรือเปล่าหุ่นแล้วเดินไปยัดเลยนะครับมั่นใจจะจัดมั่นใจจัดมั่นใจแบบนี้สกีก็เป็นล่วงแล้วไม่ไหวสองกระบอกชิคเก้โล double kill ยิงผมทีจบอันดับที่8ไป7ทีม27ชีวิตที่เหลือแล้วซิกเนเจอร์กำลังจะมา
แล้วซิกเนเจอร์มาอีกแล้วครับชิคเก้นอารอนขึ้นมาแล้วเป็นทางด้านฟอสเซอร์ก็ตัดล็อกไปแล้วไบเน็ตไปน็อกชิคเก้นอารอนเหมือนกันแล้วปอร์เช่ไปขับรถชนดักแมนครับร่วงลงไปครับลอซันโตสโดนไฟเผาต้องวิ่งหลบเข้า smoke ไปก่อนนะแล้วมี nade ใส่ smoke ไปแล้วแบ็กโซนัสแล้วเป็นเอสคูลูเซียครับไปยิงจูริโอครับแต่ได้ kill จากลอซันโตสมาครับ
ชาร์เปอร์สปอร์ตก่อนนะฮะตรงนี้เอ็มไอเชสมาจอกลางวงเรียบร้อยมาจอกลางวงเรียบร้อยแล้วคิมซิวะ headshot ทางฝั่งของฮอนโบย่าลงไป2-2จูริโอกับทางฝั่งของเอ็กคิวเซียคิมซิวะกับแม็กโซนัทนั่นเองฮะ
เอาเลยครับตรงนี้ครับชาร์เปอร์จะขยับหรือเปล่าแล้วแฟดของคิมซีวะครับยัดใส่เข้าไปแล้วจูริโอก็เตะขึ้นมาได้ครับชาร์เปอร์และแม็กโซนัสคนเดียวแล้ว
โอ้ ผมจัด
ยังไง
จูริโอผมจัดแม็กโซนัทคนเดียว 1v2 แบบนี้มีระเบิดดูจากเอ็กซเรย์ปาระเบิดมาเต็มเลยมีไฟเผาแม็กโซนัทปู ยังไงปูไฟมาอีกหนึ่งลูกแล้วเป็นจูริโอ
ไม่เรียบร้อยครับ
double kill ไป MITS มาบ้างแล้วฮะ11 kill ใน
เซนครับไปซ้ำนะฮะขออภัยแล้วบุรีรัมย์มาอีกครับโนด้าโคนาซี่ครับโอ้โห
ใช่ครับโอ้โห
MITS ลำบากครับรับสองฝั่งแล้วโคนาซี่โนด้าข้างในแล้วใครจะน็อกก่อนดักแมนต้องปั๊มยาก่อนนะเอสคูลูเซียเนตมาใส่โคนาซี่ด้านในบ้านโนด้าจูริโอ แล้วโนด้าจูริโอใครจะเปิดน็อกก่อน
โอ้โหโนด้าเมื่อกี้ยิงไปชุดหนึ่งจูริโอเนี่ยครึ่งหลอดเท่านั้นนะแล้วไปหลบอยู่ข้างบ้านมีเพื่อนรออยู่แล้วหน้าต่างนี้แหมหันไปจ้าเอต้องหลบมาก่อนโนด้า ปาไฟเบรกประตูไปก่อนแล้วจูริโอหย่อนมาเหมือนกันหย่อนมาเหมือนกันแล้วจูริโอ timing ดีกว่าตรงนี้น็อกโนด้าคืนมาได้โคนาซี่รอเปิดประตูจ้าเอคือเสียแล้วฮอนโบย่าซ้ำโนด้าออกเกมซ้ำโนด้าออกเกมกดไปแล้วเป็นฮอนโบย่าอีกแล้วอะน็อกทางฝั่งโคนาซี่ไปเหลือ2คนไกลๆสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะพี่ก๊อฟ
เอาละครับฝั่งบุรีรัมย์ครับส่งทางด้านของโนด้ากับโคราซี่ครับที่บ้านมิดครับแต่มิดเคลียร์ออกไปได้ เอ็ดดี้ครับไปไหนแล้วไปจูริโอครับโอ้โหสเปรย์ เป็นเคาะนะฮะไปตัดน็อกทางด้านของเอ็ดดี้งัดตูดแล้วเบนวิกครับแต่ตายบูโซนไปโกลเด้นแคทจบที่7แล้วดักแมนไปน็อกเวลี่ฮาร์ดแล้วซ้ำไปเลยครับดอลล่ากับดักแมนแล้วดักแมนออกมาหลังแตกตรงนี้ครับแล้วเป็นดอลล่าครับเก็บทางด้านของดักแมนไปแล้วเป็นจูริโอครับส่งฟอเรส gaming จบที่6เหมือนกันครับ MIGS เหลือ2คนครับ
วิ่งต่อหรือเปล่าแฟดกับปู่ชิวตั้งเป้ารออยู่แล้วปลายสโมกมาปู่ชิวน็อกจับไปกินไปตะกี้เทมาดูก้าได้คิวมาแล้วชิคเก้นโลเนี่ยไป headshot แฟดมาฮะ
โอ้โหแบบนี้ครับ SMK ยิ้มครับเดทเทรดกับลูซิ
แล้วหนูลีนเปิดน็อกจัสบีกินไปได้เหมือนกันแล้วหนูลีนเป็นปู่ชิวว่าเป็นน็อกได้หนึ่งเหลือคนเดียวเป็นสคีดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจสคีดแล้วออกเกมไปแล้วเป็นดาแครี่นั่นเอง ดาแครี่คนเดียวของลูซิตีมอยู่หลังรถแล้วยังไงดาแครี่น็อกปู่ชิวเหมือนกันแล้วเป็นสลิทลีนะยิงลูซิดีมจบเกมอันดับที่3ไปเลยแล้ว SMK ยังเหลือ 4 คนครบคนนี้เนี่ยมีเดเทดนูรินไม่ไหวเป็นทิวลี่ฮะ โดนเก็บออกเกมไป
แล้วโยชิไปน็อกใส่นายมอสซี่ตีน้อยไป trade ทางด้านของวิลลี่ฮาร์ดน็อกเหมือนกันแล้วแม็กโซนัสยังไงกับเรเดียนด้านล่างแม็กโซนัสแล้วคนสุดท้ายฟอเรสแล้วเป็นโอไฮโอครับขับรถชนตีน้อยแล้วซ้ำไปแม็กโซนัสคนเดียวกับชาร์เปอร์แล้วชาร์เปอร์ส่งฟอเรสจบ14ไปก่อนครับแต่ชาร์เปอร์เสียไป3ครับได้มา3 kill แม็กโซนัสจากจมน้ำแล้ว
โอ้ลงน้ำไปเลย
ตัดมาเป็นทูเคซี่ครับไปน็อกใส่ทางด้านของเอ็กซ์คลูเซียไป
ใช่ครับ
ทูเคซี่อาร์มอรี่ gaming กับ MITS กำลังจะมี fight กันตรงนี้แล้วมีไฟจากแล้วไปจูริโอครับ trade คืนมาได้ครับน็อกทูเคซี่ไป
ใช่ครับเมื่อกี้คอนโบย่าปาไฟมาไล่แล้ว DMG smoke แปะเพื่อนไปก่อน แปะเพื่อนไปก่อนแล้วแซฟนิก last shot 2เคซี่ไปจาก MITH แล้วดักแมนแล้วเห็นปลายวงแล้วดักแมนสวนมาชุดเดียว JKR ได้ล่วงไปเลยสปาร์เกอร์ได้ kill จากบิโอนิกมา ได้ kill จากบิโอนิกเหลือธนวัฒน์กับ DMG เดินไล่ต่อแบบนี้ MITH 4 คน
ออกจากเกมไปฮะ MITS เหลือ3คนแล้วเป็นเอสครูเซียครับส่งทางด้านของ AG จบที่13ไปฮะ
ใช่ครับ เดเทดกำลังจะโดน MITS ได้เข้ามาตรงนี้จูลีโอกำลัง on fire แต่แฟด headshot ไปได้ แล้วเก็บออกเกมไปเลยเหลือฮอนโบย่ากับเอสคิวเซียแล้วมีแฟลตติดหินนะไม่โดนแบบนี้มีเพื่อนค้ำด้านหลังเอียงคอรออยู่แล้วเป็นทางฝั่งฮอนโบย่าคมกว่าเก็บออกเกมไปหนึ่งนะเป็นแฟลตแล้วนูรินเนี่ยอยู่ไกลๆคนเดียวเท่านั้นเองฮะ
แล้วสปาร์เกอร์ครับไปเก็บเจ้ากีนไปครับแล้วฮอนโบย่าครับรถระเบิดใส่ทางด้านบริก้าไปฮอนโบย่ากับหนูลิน1-1ตรงนี้ครับเดเชตกับ MITS แล้วหนูลินเห็นก่อนแล้วเป็นหนูลินครับส่ง MITS จบที่12ก็จากเกมไปครับเป็น4 kill ของเดเชตแต่ระบีเนตอีกลูกหนึ่งไปครับจะโดน steal หรือเปล่าครับตรงนี้ แล้วมี nade จากแอมยูมามาแล้วเนี่ยครับเป็น nade ของแอมยูมาครับตัดน็อกไปเหลือปอเช่คนเดียวหรือเปล่าแล้วสเปรย์ไปเรียบร้อยครับเป็น double kill ของแอมยูมาครับส่งโกลเด้นแคทจบที่8ไปครับ ต้องบอกเลยว่าลุ้นคะแนนกัน real time เลยแหละครับ
แล้วสปาร์เกอร์วิ่งมาลูดเหมือนกัน headshot ไปจาขอบแล้วเป็น kill ที่ 10 ของ Signature Gaming แต่บุรีรัมย์ยังอยู่ด้านหน้าและขับรถมาทิมตรงนี้ซิซี่รออยู่แล้วบุรีรัมย์รออยู่ด้านนอกเป็นไฟเดทนะ headshot ซิซี่ล่วงไปออกเกมแบบที่ 5 ไปเลยฮะทางฝั่งของเซเวียสปอร์ต โอ้ซิกเนเจอร์ 4 บุรีรัมย์ 4 MSC 3 เพอร์เพมูด1นะตรงนี้ แล้วโนวันด้า5 kill ของบุรีรัมย์โคเนซี่ไปเปิดหัวทางฝั่งโรซิเต็ดเจอาร์ได้โนวันด้าก็ไปน็อกมอเตอร์ได้อีก โอ้แล้วยังไงตรงนี้แล้วโดนเก็บออกเกมโดยโนวันด้าไปเลยมอสเซอร์ แล้วจัสโมเมนต์ก็ไปน็อกโคนาซี่แหม kill feed ด้านนู้นก็ขึ้นเหมือนกันแหละฮะ3คนของซิกเนเจอร์ฮะ4คนของบุรีรัมย์ วงก็ค่อยๆขยับเข้ามาซิกเนเจอร์ก็ปาแฟดเซลมาก่อนแซฟนิกวิ่งตามขอบวงมาแล้วโนด้าไปน็อกสปาร์เกอร์แต่แซฟนิก trade เอ็ดดี้คืนมาได้2คนของบุรีรัมย์โนด้ากับก๊อตแมวจัดโมเมนต์ได้ kill จากโคนาซี่มาแล้วแซฟนิกได้ kill จากเอ็ดดี้เหมือนกันโนด้ารออยู่หน้า smoke แบบนี้โดน nade มา7 damage ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่วิ่งต่อยังไงดีแล้วเห็นก่อนเหลือ10เหลือ10เท่านั้นเองแล้วโนด้าคมจัดเลยฮะช็อตนี้แล้วไปเด็ดล่วงไปแล้วบุรีรัมย์ส่งซิกเนเจอร์จบเกมอันดับที่ ไอ้ยะก๊อตแมวอะ2คนของบุรีรัมย์1คนของ MSC เทียทอนั่นเอง SP เบนค่อยๆก๊อตแมวอยู่ ขวามือแล้วเป็นทางฝั่งโนอันด้า headshot ออกไปปิดแชมป์ไม่ได้ 13 kill ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกมสุดท้ายฮะ
เอาละครับปราสาทสายฟ้าครับวันนี้ครับ double แชมป์นะเกมที่